บัดนี้เป็นครั้งที่76ตรงกับวันที่23มกราคม2569รเข้าพเจ้าหนนักวงรมิตรภาพขอเป็งวาจายสายายพุทธบุถวายเป็นพุทธบูชาสังฆบูชาได้เป็นอริยบูชาได้ออนมคัมภีรเทดาเจ้าองค์ปุรสมเมตุปุิสุบุรกับปุชโรตนบูชิาตรดทังครบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของนามขอที่บทาทงหลายโปรดจงมามุธนาในการสวดสาธาข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระธนาไตครูบาอาจารย์และเทีเทวาทั้งหลายโปรดจงเวลให้จิตใจ วัสดุมุมเทวราสมันตาจักราเทสุลตราคันตุเทวุกตาคตาสัพนนรมุนีราจจาศรัตุสมุขทังสเกกามีเตลุเป็คิริคิดิเขเจนิเขไม่มันเฮติเปรตเถจคาเมตุรูวนาคันเนเขนเอาวัตถุไมเขเตปุมาจยันตุเทวาชรัตราวิสเมยะขันตภนาธาติตันธาสันติเกยมุนีวรจันรงสาธุเมธมเปนตุธรรมสัมนาการโยยมตทันตาธรรมสัมนาการโยยมตทันตาธรรมสัมนาการโยยมตทันตา โมตัทสะัท์ตัวตัสมาสมุทรัสต์มืรศัพท์คโตัวละตัวสมาสมุทรศาสะรมโรศัท์คำตัวละตัวสมาสมุทรศาสะรบรสวสัตว์จากกิราคาถานที่มสารนงอัญญพุทโธมสาระนงวรังเอเตนะสัจจะเชนะสนติเมห่ตุสพตานาที่มสาระนงอัญญธรรมโมมีสาระนางวรังเอเตนะสัจจะเชนะสุนติเมหตุสพตานาที่มสาระนงอัญญสังโฆมีสาระนางวรังเอเตนะสัจจะเชนะสุนติเมหุตุสพตา มส่วนมหากาโคาลคาถามหาการลโกนาโอตายสปาณีนางปุเรตวปุริสปปะโตสภุุตตังเอเตนะสัตวชนะมาหุตุสัพพุปตะวามหาการลิโกนาโถอตายสปปปาณีนางปุเรตวปุริสปปะโตสุุตตังเอเตนะสัตวชนะมาหุตุสัพพุปตะวามหากาลิโกนาโถสุขายสปปปาณีนางปุเรตวปุริสปปะโตสภุมุตตมังเอเตนะสัตเวชนะมาหุตุสัพพุปตะวา มาสวดมหาสมัยสูตรอวเมสตังเอกังสัมยามพระกวาสเกสุวิวรติกปิวรัตุสมิงมหาวันมาตาพิกุสังเขนสิติงวจามเตหิพิกุสเตหิสเพหิวอารหันเตหิทาสังหิตาโรุกัทธาตุหิเทวตาเยเบระเจริปบติตาหุติปะกันตังระสัายพิกุสำคัญจับอัตโขจตุนังสุทาวัสกายกานังเทวานังเอตัถหุสียังโหพระกวาสเกสุวิวรติกปิวรัตุสมิงมหาวันมาตา พิกุสังเขนัสิทีมัจำต้เตหิีพิกุสัตหิต้สพเ้องว่าอรานเตหิทาสาตัวเาตุยิเาวตาเยเพืนัจดปตาวันติประกนตังรัศนะพิกุสสงคัญจะเยนน้มายมปีเยนะระบาเตนุกับสังกับเมยาอุบสังกับมตวาพระกบตัสันติเกตปัญเจคาราบะสยมติอัตโขตาเทวตาเสยทปินนามาพระราภุิโสสมิจิตังวาประหังภาษาและภาษาดิตังวา ป่หังสมิเชย์อวะเมวัสุทาวาเสสุเทเวสุลตระหิตะพระขบโตผุดธระตะปฐุระหังสุตระโตตาเทวตาพระขบันตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอัตถังสุเอกามันตังทิตาถเอกาปะขาวปะคขบันตัวสันนิเกเมฆาตถะพพาสาสีมหาสมัยโยปวานาสมิงเทวะกายาสมาขตาขตมะหายิม bueno, ังสมัยยามายังกันกิวายิวะปราชิตเสังมันตีตระหโผรบวาเทวตาพระขบันตัวสันนิเกเมฆาตถะพพาสาสี พิฆาสมมาทหสุจิตังอัตโนชุกมกังสุสารถีวานิขนิขเหตตานิขเหตตวันทรายานิทะขันติปิาติอัตโผประบาาเทวัตตาประกมมตสันติเกยมังาตังภาษาสีเศตระวเคราเตวริคังอินทกีรโกหะจม่เมชาเตทรันติสุธาวิมาราจะุมตาสุสนาติโกระบาเทวัตาประกรมตสันติเกยมังังภาษาสี เยเกสิสุตังคารนังกตาเสนาเตห์ให้มสันติอปายะภูมิงปายามานุสังเตหังเทวกายังบุเรบุเรสันติติดอตาโคภะกวาภิกขวานเตห์เสียเปรนภิกขเวทาสัสสุโรกัตธาตุสุเทวตาเยเประสัิปติตาหอนติปะขอนตังรสนะภิกขุสังกัจจะเยปิเตภิกขเวหิสุมอติตมัฏฐานังอรหันโตสมาสมุทาเตสัมปิภะกัันตานังเอตัปรมาเยวบเทวตาสัิปติตาหิสุเสยทาปิไมหังอิเตนิเยปิเตภิกขเว พิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเปสันปิปักวันตานังเอตัปรมาเยวะเทวตาสันิปติตาเปสันสิเสียธาปิเมหังเอตานิเยปิเทขีภิภวิสันติอาติขิสามิปิขเวเทวกายานังนามานิกิติสามิปิขเวเทวกายานังนามานิติสิสามิปิขเวเทวกายานังนามานิตังสุนัธาสัตตุกรรมนาสิกโรธาพิสัมมีติมังมติโหเติภิกขุปักวันโตปจัสุงโสสงภะวายเทรวจาร

สาระมัทสุงอเปเกนนั้นมัตถุทงที่ศาสภาพุราหูตันจ์สัพภาปัญญาญาวิวัจกุมาตะคุมาตะตัวมันในสตาสัพเคสัสนแลเตเทวกญาพิจตาเตวชานาทะปิกโวเยโมหักิที่สามิคีราเยนุปภัสสรสตาสาสาวะวียาคาภมาคภิรุทธวาอิทิมันโตชุติมันโตนะวุตยัสสินมโมธมนาภิกขามุภิคุณาสุติติวะดัม สสหัสสายเหวายะขันนาตวันน um ี้นที่มันตนสติมันตนนาะมตนยะสสิโนมธรรมาพิกามุิกุนสิมติงวะนังสตายิรติสสายะขันนาตวันนี้นที่มันตนสติมันตนนาะมตนยะสสิโนมธรรมาพิกามุิกุนสิมติงวะนังยเจเตโสสหสายะขันนาตวันนี้นที่มันตนสติมันตนนาะมตนยะสสิโนมธรรมาพิกามุิกุนสิมติงวะนัง เวสามิตาบัญชาสตายาฐานญาขานานาตะวันีโนที่มันโตชุติมันโตน้อมมันัตญาสิโนมัทมนาภิกามุภิกุณสมิติงวรมกุมภีโรราคาเชโกวิโุปสันนิเวสน์นำเพียโยนังสัตตาสัสสังยักขานังปะยิรูปัสติกุมภีโรราคาเชโกสุปปะาสมิติงวรมปริยนจาริสังราชาตถาดทัตโธภาษาสติกัตตพนังอธิปติมหาราชาาตสสิโสมุตตปิตัสภาพพวนทัมนามาภพรายที่มันโตชุติมันโตน้อมมันโตญาสสิโนมัทมนาภิกามุภิกุณสมิติงวังถ้ากินนจาริสังราชา วิโรโคต菩萨สติยกุมบันดนังอติปติมหาราชยเจจีสิโสพุนตปิตาสภาบุธรรมนามาภราอที่มตสิทธิมันโตน้องตุยัสสิโนมทัพนาพิกามุภิกุนันสมิติงวนังปัญชินันจิติสังราชบริโภต菩萨สตินะคะนังอติปติมหาราชยเจจีสิโสพุนตปิตาสภาบุธรรมนามาภราอที่มตสิทธิมันโตน้องตุยัสสิโนมทัพนาพิกามุภิกุนันสมิติงวนังมุตระนันจิติสังราชบรุโรต菩萨สติยกรุานังอติปติมหาราชยเจจีสิโส

ततारो देमा राजा समंता चरोति सा तथा सू नेका पिर वतरे इते सम अविनोता सा कुमति निकसथा मया कुलेतु उदेनतु विभूत पुतो स जिननो गमन से तो चकिन मधु दे मधु च राजा चनो सपो बाकु पच से को อาคูอาธาคูนภาสสนาคาเวสาราตจัจกากาคัมภีรสตาราอากูปยคกษายาติพิยมุนัตตระชาตาอากูนาคาเจสิโนเอราวัณโนมหานาโคสุปคัสมิติมุนังเยนาคาราชิสสสารันติทิพวัชิอาปิสิวิตุจักขูเวหายะสาเตวะชมาทะปตาจิตราอิติเตสังนามังอภยันตทานาคารมาชิสูสปันนตโตขีมามากาสิพุโตสานหาหิบวจหิิบอภยันตานาคาสุปนานาสัมะกังสุพุทัง Dawasrah setangga sur siita atau rohwa di menya se akan sama api sem suratanapec sujak paharamu desa secap pririhutanang semaasan ituwa perinsinang ratamu pertama kap kamu semuahani berantepi kuno semyuting menang อัปจเทวาปัวีตวถามุรุณาวรุณาเทวาสุโมตยสัมาามตตากุณกายกาอกุเทวายสิสนทเสากยเปนาตวนิโนอิมโตชติมนโตน้มนตสสิโนมธมนาวิกมุพิกลาสิเมติงวนังเวทจเทวาสาดีจอสมาจเทมุจาจนสุมิสาเทวานมุคุมิกิตวาสุต สูตรวันนี้สาธิวาสเรียมกภูบริกิตาตักขันนิบริกิตวากุมภตวารกาวาสุนงวาสาวาสเถโกปาภะบริณฑโตทศเสตทัสสัตากายสเปรนาตวันนิโนที่มันโตชิติมันโตน้องทุกยัสสิโนมัทพนาภิกษุภิกขุนสิมิติงวนังอทากุฏะภูเทวาชระหมกขิสคาริเวอริตกาจดวชาเจ้ามนิปัสสิโนวรุณาสาธมาจ่เจวเนชจะวเนชกาสุเลยจดุจิระอากุอากุปสัมวเนธิโน ສະເດັດເທດະສັດທາກະຍາສັມມະນານະຕະວະລິໂນທີ່ມັນໂຕຊຸຕິມັນໂຕນ້ອງມັນໂຕຍະສສિໂນມະທະມະນາເພກໍາພິກຸນາສິນະຕິ รคามหามหา巴拉คาอากุเทวายะสสิโนทัศเสตทัธากยาสเปนนาตวนิโนอิทิมตุชิติมตนอมตยะสสิโนมัทมนนิกามพิกุสิมิติงวะัสุกากุมารุณาอากุเวนะสาสหอธาตคยหาบโมขะอคุเทวาวิจักขาสมามาตาหารักขจมิสกาจยะสสิโนท่านยังอาคาปชโยโยทิสายุสติทัเสตทัธากยาสเปนนาตวนิโนอิทิมตุชิติมตนอมตยะสสิโนมัทมนานพิกมิกุสมิติงะง เขมิยาตุสิมายามาคันตะกกาเจเจสสิโนสัมบิทการามสิตาชุติมราจัสมวานิมหาราชิโรอาคูอัตาคูบริมิตาทศเสรษทัสัตถากายาสเปนานาตวานิโนติมันโตชุติมันโตนั้นเจ้าสิโนมัธมนาภิกกมรมภิกุนัสิมิติงวะนังสถเตเตเทวานิกกายาสเปนานาตวานิโนนามันวจินาคัสิเยจันเยสิสาสหาอุตธชาติมักขีรังโอ ทินะนาสวังท่าเขีโมตรังนาคังจันทวัสิตาติตังสุภามาบรัมโตจัปปุตัยติมัตโตสหัสสังคุมารโอติสุจาสุภคัสสิมิติงวนังสาสสะพมารโอกานังมามพมาธิติทาติปปัตตุลชิติมันโตพิสมากาโยยัสสิโสท่าเสถัยสร้าอาคูปัญเจกกวัตวัตินโนเตสะจัปปุตโตอาคาหานิโตปริวาริโตเจสัสเบวิขันเตสินเทเทเวสวมเกมาราเสนาภิกามิตัสสษาคณะสัมัญที่เอาคากา ปัรดาตาระเขนัปัรตดาบริวรสัมถาบริวารในธรรมวมมาบวมจิตตะกุจินังดิติตะธรรมหันศีนุกันหันศีนักปิสัยปานีนาตระมัจะเสนังกัตวาระเพระวัมได้ทำวิสุโกเมโทธานตัวสวิจโกสถาโพสุตตาวัติสังกุตัวสยัมวเสตันจะสมภังกบิญญาญาวิวัคจุกุมาตุกุมาตุโตมิจิัตตาสาวะเกสาสนและเตมนารัเสนาพิจันตาเตวชานาพิสัทธะภิตะว เตจะบำมขดงชุสภาพุทธศาสนามิตาไรเกหิปกามงเนสังโมคับิชโยสเพวิสังฆามาพยาติตายและสสินโนมทันติสัพุเตหิสาวกาเตชุนิสตาติสวดจุลเชียปกรณนโมเมพุทธเตชะสารัตนะตยธรรมิกาเตสัปปสิทธิปสิทธิวาราราได้ปรเมสุราสิทธิพมาจีอินทาธาจุตุโลกีขะรักกาบุตถาโพธงกาจะสัพพมาชียปสิทธิวันตุเต ชยชยทอร้นีทอรนีอุทตตอุทตีนาตีนาตีช่ชคนใตนวนีใ่ไได้แชร์แชรไม่ได้พนักีชชคำินาสมวินาศีดนาีปีสัจพุทธกาลีเชยชยตุนมิตรโรขีแชชสิ่งขีตางมุกชาชรุนมุกษาตาชชรจำปะเดนาตัน